เสื่อม
ไหนอย่างกับ ตกใจนึกว่าอะไร นึกว่าผักติด เขียวเขียว
มันจะกระเด็นไปได้ไง
เออนั่นดีก็งงๆก็แค่บอกว่าเศษ เขียวเออมันก็เขียวผิดเองแหละไม่เป็นไร
กระเป๋าตังค์สีเขียวอะ แบงค์ขาดเลยนะ
เงือบไปสักพักหนึ่ง
คนหาเราแบงค์ขาดเหรอ เอามาเอามา แบงค์ขาด ตอนแรกก็รู้แล้วว่าเป็นไม้ตียุงไม้ช็อตยุงเลย
ไม่ ครูเขาไม่เอาฮาไง
ไม้ช็อตยุงแบบ
ไม่คือตอนแรกจะเล่นหมอนแล้วพี่
ที่เดียวแย่ง
แต่คือพี่เบลคือตอนแรกอาจจะคือคิดหมอนตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่กล้าลุกไปเองแหละไม่มีใครผิดหรอก
เฮ้ยเช็ดปากให้หน่อยปาก กินมอมแมมได้ไง
ผมรออยู่เนี่ยไม่ยอมเช็ดให้
พี่เช็ดให้ก่อนได้ปะ
ได้ได้เฮ้ย น้องมุก
นี่รอเช็ดให้นี่รอพี่ถังเช็ดให้
ได้ปะ
ใช่ไหม
รู้ น้ำมันเยอะมาก
ก็ต้องก็เทลงขยะเปียกเลยแหละ
จริงเหรอ
ไม่งั้นจะให้ทำไงไม่งั้นมันเศษมันลงอยู่แล้วอ่ะ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่หรือ
แน่สิ
แล้วใครกินไม่เก็บเนี่ย เจ้าปุ๊กใช่ไหม ทำไมเขาไม่กินแล้วเขาไม่เก็บ
อันนี้ก็เดี๋ยว